สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านวันนี้พบกับผมนะฮะ ThunvaOfficial ครับผมจากร้านโมโตไบค์ช็อปพระรามห้านะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับสำหรับใครที่มีบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายนะครับเข้ามาที่ร้านเรานะครับร้านเรารับซื้อนะฮะก็ส่งรูปส่งอะไรกันเข้ามาดูได้นะครับผมแล้วก็วันนี้ ผมมีรถจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันครับผมนั่นก็คือเจ้า Kawasaki Z สามร้อย ครับผมตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก นะฮะ สีดำล้อแดงนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ ข้อมูลรถจะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวเข้าไปรับชมรับฟังกันเลยครับผมไป เอาละครับผมและเจ้าคันข้างหน้าของผมนั่นก็คือ Kawasaki Z สามร้อย นะครับปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นมือสองที่สภาพใหม่มากๆนะฮะรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบเบรกนะครับผม เอ บี เอส นะครับผมมาพร้อมกับยางหน้าไซส์หนึ่งร้อยสิบแล้วก็ยางหลังนะครับไซส์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม อ่าคันนี้ก็จะ มาแบบเดิมๆนะครับกระจกเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม แฮนด์เดิมทุกอย่างเดิมนะครับผมแต่ว่าที่มีของแต่งก็คือจะเป็นอ่า ชิวหน้าครับผมชิวหน้านะครับผมแล้วก็ขาตั้งตีนเป็ดนะครับแล้วก็จะมี ที่ใส่ ที่ใส่พรบให้นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับท้ายสั้นนะครับผม ท้ายสั้นนี่ นะฮะแล้วก็มีกันดีดด้านหลังด้วยนะครับเอาไว้แบบว่า ไม่ให้คนซ้อนนะครับโดนขี้โคลนดีดนะครับหรือว่าโดนน้ำดีดจากล้อนะฮะขึ้นมาถึงหัวได้เลยนะครับซึ่งถ้าไม่มีการดีดเนี่ยอาจจะเลอะได้นะครับผมนะฮะและแน่นอนครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ ท่อนี้ LeoVince นะครับผมนะฮะ มาพร้อม slip-on แล้วก็ปลายนะครับผมนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับเสียงเสียงค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมจะ เปิดเสียงให้ให้ฟังนะครับนะท่านผู้ชมนะแล้วก็นี่นอน ยังจะมาพร้อมกับนี่เลยครับเป็นกันล้มด้านข้างนะครับซึ่งตัวนี้ก็เอาไว้ป้องกัน อ่าเขาเรียกว่าพวก มือคลัตช์มือเบรกนะครับแล้วก็พวกพักเท้าอะไรเงี้ยป้องกันไม่ให้ พวกนี้มันหักนะครับผมก็คือรับน้ำหนักตัวนี้ก็จะเป็นการรับน้ำหนักในช่วงล้มได้ดีนะฮะ ก็ของแต่งโดยประมาณก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกอีกชิ้นหนึ่งคือจะเป็นกาดหม้อน้ำนะครับกาดหม้อน้ำกันรอยถังแล้วก็กันรอยอ่ากันรอยถังกันรอยฝาถังน้ำมันนะครับก็มีมาให้นะครับผม สภาพ ใหม่มากๆเลยนะครับผมคนขี่นี่รักษาดีนะครับแล้วก็เลขไมล์เลขไมล์อาจจะประมาณหนึ่งนะครับสามหมื่นนิดๆสามหมื่นนิดๆขอดูนิดนึง เลขไมล์อยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับซึ่งเลขไมล์เยอะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ารถไม่ดีนะเป็นเป็นรถที่เขาเรียกว่า service ดีวิ่งดีนะครับเลขไมล์เยอะคือรถที่เป็นที่รถที่วิ่งดีนะครับผมก็คือขับออกออกทริปได้เลยนะครับ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มละเติมน้ำมันขับ service ตามระยะเท่านั้นนะฮะผม บอกเลยว่ากิบกลิปนะครับผมก็คันนี้นะครับเป็น Kawasaki Z สามร้อย นะฮะ สองลูกสูบนะครับผมระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วก็ แรงม้าแรงม้าเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สามสิบเก้าแรงม้าถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่สามสิบเก้าแรงม้าซึ่งทำความเร็วได้สูงสูงสูงถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากันเลยทีเดียวนะครับเดิมๆเนี่ยบอกว่าเร็วมากนะครับแรงม้าค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ ขี่ทริปเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยประมาณนี้คือก็ค่อนข้างค่อนข้างเร็วแล้วครับสำหรับบิ๊กไบค์นะครับผมสำหรับราคาเจ้าตัวคันนี้นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดการผ่อนทักกันเข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับมาฟังกันเรื่องของเสียงท่อ Leo Wins นะครับผมนะฮะว่ามันเสียงจะเป็นยังไงนะครับผม สตาร์ทกันให้ฟังนะฮะ นี่ครับผม นี่วางไมค์ไว้ประมาณนี้เลยนะครับ เสียงท่อ Leo Wins ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะไปลองขับขี่ให้ดูนะครับผม ก็ ประมาณนี้ครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki นะครับ Z สามร้อย นะครับปี สองพันสิบหก สีดำล้อแดงนะครับของแต่งนะครับมีอะไรกันบ้างก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเซลล์ธันวาได้โดยตรงเลยครับที่ ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็สนใจใครสนใจนะครับที่อยากจะขายบิ๊กไบค์นะครับมือสองนะครับผม อยาก turn รุ่นไหนนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจนะว่ามันจะมีแต่ละรุ่นนะครับลงอยู่หน้าแฟนเพจเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใครอยากขายก็ส่งรูปกันเข้ามาตี turn ราคาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วนะครับพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าครับสำหรับวันนี้ฮะสวัสดีครับ